จัดเซตอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะสำหรับชุดที่ลูกค้าเห็นทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ไม่เกิน หมื่นเจ็ดพัน บาทมีทอนนะคะ ชุดนี้เราก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ยางขอบ สิบสองจำนวน สอง เส้นนะคะ กระทะเหล็กเก่าญี่ปุ่นขอบ สิบสองจำนวน สอง ใบค่ะ แล้วก็เพลาท้าย หนึ่ง เส้นนะคะ ชุดแหนบนะคะ เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่น สาม ชั้นพร้อมส่วนควบค่ะ แล้วก็แหนบโช้คนะคะ โช้คใหม่มือหนึ่ง หนึ่งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ฝากแบบมี slow หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัวเป็นชุดเกียร์เร็วนะคะ หรือว่า slow หน้าเพลานะคะ เดี๋ยวเราให้ไล่ดูไปทีละชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางเบอร์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสอง นะคะ เป็นยางแบบดอกเรียบค่ะสำหรับใช้งานถนนนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีนะคะ ผ้าใบ สิบ ชั้นค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแบบทางลุยดินนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นยางดอกเรียบแบบนี้แทนนะคะ รับน้ำหนักได้ดีมากๆ รับน้ำหนักได้ประมาณสักหนึ่งตันนะคะ กระทะเหล็กขอบ สิบสอง นะคะ ตัวนี้หน้ากว้าง สี่ นิ้วค่ะ เป็นคณะเป็นกระทะขนาดไซส์มาตรฐานนะคะ ที่ใช้กับยางแบบนี้ได้พอดีนะคะ เป็นยางแบบเรเดียนนะคะ ที่เราไม่ต้องใช้ยางในค่ะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุนะคะ เป็นเพลาท้ายรถตุ๊กๆสามล้อรถกระป๋อนะคะสำหรับความกว้างของเพลารุ่นนี้นะคะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เซตที่เราจัดให้นะคะ เราเรียกว่าเพลาท้ายแบบ coil spring นะคะเรามีตัวแป้นฝังเพลานะคะ แถมไปให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปขัดยึดติดกับลูกเฟืองนะคะ แล้วก็ต่อเป็นเพลากลางได้เลยค่ะ เพลาท้ายของเราเป็นระบบเบรกแบบน้ำมันนะคะ ด้านในดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ มีผ้าเบรกแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดแหนบนะคะ ชุดเริ่มต้นของเรานะคะ จะจัดเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบสามชั้นไปให้พร้อมส่วนควบค่ะ ส่วนควบเราจัดไปให้ครบเลยค่ะ ตุ๊กตาด้านหน้าด้านหลังตรงเตงสาแหลกนะคะ ลูกยางหูแหนบนะคะแล้วก็จะเป็นตัวโช้คหลังนะคะ โช้คหลังเป็นโช้คใหม่มือหนึ่ง เค วาย บี นะคะ หนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ฝากค่ะ ที่ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ลักษณะของเกียร์ฝากจะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเราติดตั้งมันจะอยู่เป็นทรงแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเกียร์ฝากแบบมี slow นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านในด้านนี้นะคะ จะเป็นด้านที่เราใช้ประกบเข้ากับเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ รูแกนสเตอร์ตัวนี้เป็นไซส์ สิบเจ็ด มิลค่ะ ตรงนี้เกียร์ฝากจะมี สอง ไซส์นะคะ รู สิบเจ็ด มิล แล้วก็รู ยี่สิบ มิลนะคะ แล้วแต่ละว่าเครื่องยนต์ของเรานะคะ ใช้รูแกนสเตอร์กี่มิล สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ ราคาเท่ากันค่ะ เราจัดไปให้ได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ฝากแบบมี slow ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานลุยนะคะ อยากได้แค่แบบอยากให้รถมันถอยหลังอย่างเดียวนะคะ เราใช้แบบไม่มี slow ก็ได้ค่ะ ก็จะ save งบไปอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์เร็วนะคะ หรือว่าชุด slow หน้าเพลานะคะ ตัวนี้ไปติดตั้งนะคะ ด้านหน้าของตัวเพลานะคะทำให้รอบของลูกเฟืองนะคะทำงานได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดคันโยกนะคะ เราต้องติดตั้งชุดคันโยกเข้ากับตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราไปสับตัวนี้เลยใช้มือมันจะสับไม่ออกนะคะ ต้องใช้คันโยกช่วยนะคะ เพื่อผ่อนแรงค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่น สาม ชั้นค่ะ เป็นชุดเริ่มต้นค่ะ ถ้าลูกค้าอยากรับน้ำหนักได้มากขึ้น อยากเสริมแหนบนะคะ ให้เป็นแบบ สี่ ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้นก็ได้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นแหนบใหม่มือหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นแหนบใหม่มือหนึ่งค่ะ ของเราจะเริ่มต้นที่ ห้า ชั้น หก ชั้น แล้วก็ เจ็ด ชั้นนะคะ เพลาท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่นิยมนำไปทำมากที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเอ๊ะฉันมี กระทะแบบสี่รูหนึ่งร้อยสิบอยู่แล้วค่ะ เราไม่อยากใช้เพลารุ่นนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นเพลาท้ายรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยสิบนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวล้อที่เรามีอยู่ค่ะ ตัวล้อนี้นะคะ เราจัดให้เป็นชุดขอบ สิบสอง ไปนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อขอบ สิบสี่ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าลูกค้ามีล้อรถเก๋งอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ อยากจะซื้อแค่ชุดเพลาชุดแบบนี้นะคะ ไปใส่กับล้อที่เรามีอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเพลาตัวนี้นะคะ เป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยค่ะ ใช้กับล้อรถเก๋งทั่วไปได้เลยนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสั่งซื้อที่เราแบบนี้นะคะ เราจัดไปให้ครบชุดนะคะ สะดวกมากๆเลย ลูกค้าสามารถไปขึ้นโครงนะคะ แล้วก็ประกอบเข้ากับเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ